พื้นที่นะครับที่เป็นพื้นที่ของการปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะไม้ที่มีราคาแพงที่สุดในตลาดจีนและตลาดโลกโตง่ายปลูกแล้วจะเห็นได้ว่าการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยนะปรับได้ทุกสภาพพื้นที่นะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ วันนี้ทีมงานล้านกล้านะครับ มาอยู่ที่อำเภอเก้าเลี้ยวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ มาดูแปลงสาธิตนะครับ อีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่เป็นพื้นที่ของการปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับ ไม้ที่มีราคาแพงที่สุดในตลาดจีนและตลาดโลกนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้ มาพูดคุยนะครับจะได้มาพูดคุยนะครับกับทีมงานล้านกล้าแล้วก็เกษตรกรนะครับ ซึ่งเป็นถึงอาจารย์นะครับ หรือเป็นครูนะครับโรงเรียนซึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการที่จะทำอาชีพเสริมหลังจากที่อาชีพหลักนะครับ โดยที่ทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ซึ่งไม้นะครับไม้ของโฮลี่นี้นะครับ ก็อายุประมาณเกือบปีแล้วนะครับที่ปลูกมานะครับ ในสภาพพื้นดินในสภาพพื้นที่นะครับ ที่ปลูกก็คือแล้งหรือพื้นที่ที่ยัง ไม่ได้รับการดูแลเป็นดินทรายอะไรต่างๆนะครับ ไม้ก็ยังมีเขาเรียกว่าปลูกนะครับโตง่ายนะครับ ปลูกแล้วจะเห็นได้ว่าการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยนะครับ ปรับได้ทุกสภาพพื้นที่นะครับ เป็นการยืนยันว่าการปลูกไม้ของโฮลี่นะครับทุกสภาพพื้นที่ดินของทั่วประเทศไทยเลยนะครับ สามารถที่จะเข้ามา ใช้เขาเรียกว่าปลูกพืชชนิดนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ แนะนำของ นี่คือเป็นแปลงสาธิตของ คุณกิตินะครับ ของอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็อยากจะ ให้คุณครูนะครูกิตินะครับเล่ารายละเอียดในเรื่องของการที่จะปลูกไม้นะครับ
ครับครูกิติ
มีความสนใจยังไงการดูแลหรือการที่เรา เลือกนะครับในการที่จะเป็นพืชทางเลือกใหม่นะครับสำหรับเกษตรกรของไทยเนี่ยนะครับ ที่เป็นไม้ที่แพงที่สุดเนี่ยนะครับ อยากจะให้เล่าถึงการปลูกการ มีความสนใจยังไงครับ เกี่ยวกับไม้ชนิดนี้ครับท่าน
ครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ที่มีความสนใจก็คือไม้ครับ เคยดูจาก YouTube แล้วไม้ คือลายไม้สวยครับ เห็นแล้วลายไม้สวย
อืม
แล้วก็ราคาดูที่รา
อืม
คาตามท้องตลาด ราคาแพงอยู่อันนี้ผมก็คือมีอาชีพเป็นรับราชการอยู่ครับ
ครู ครับ
แล้วตอนนี้อยากหาทางเลือกหรืออาชีพเสริมที่จะ พอจะมีรายได้เพิ่ม
อืม
มูลค่าหรือมีรายได้เสริมให้มากขึ้นก็คือ
อืม
หา อาชีพก็คือมาเจ
อืม
อต้นไม้
ทีนี้การดูแลเป็นไงบ้างครับ การดูแลของไม้ชนิดนี้ไม้หมายหัวโฮลี่
ดูแลง่ายครับ ดูแลง่ายคือการใส่ปุ๋ยก็ประมาณ2 เดือน
อืม
ผมสำหรับผมนะครับ ดูแลประมาณ2 เดือนครั้ง แล้วเนี้ย คือปลูกในพื้นที่นะครับ ไม่ใช่ว่าดินดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โต
อืม
นะครับ แต่คือดูสังเกตยอดครับ คือการที่ตัดยอดนะครับ จะทำให้มันต้นมันขยายไวแล้วก็
อืม
ช่วยลดแรงปะทะของลมจะให้ต้นไม้ไม่โค่นไม่ล้มไม่เสียหายได้ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นพืชทางเลือกใหม่นะครับหรือว่าพืชทางเลือกหนึ่งสำหรับครูกิติใช่ไหมครับที่ พยายามอยากจะให้เป็นหลักประกันนะครับเงินออมในอนาคตสร้างความมั่นคงนอกจากการรับราชการอยู่แล้วนะครับ หลายท่านนะครับที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วพืชชนิดนี้ปลูกไปมีตลาดไหมนะครับตอนนี้เรามีทีมงานนะครับทีมงานล้านกล้าของเราเนี่ยครับมีชุดหรือว่ามีเขาเรียกว่าทีมการตลาดต่างประเทศสำหรับการที่จะแนะนำพวกเรานะครับว่า มาดูพื้นที่นะครับหลายๆพื้นที่เราไปมาเนี่ยนะครับไปดูหลายๆสวนหลายๆแปลงสาธิตนะครับเราก็จะเห็น สภาพดินนะครับหรือสภาพต้นไม้ที่แตกต่างกันเนี่ยแต่ สิ่งหนึ่งนะครับที่เหมือนกันก็คือต้นไม้ห่วงโฮลี่เนี่ยนะครับสามารถที่จะเติบโตได้ทุกสภาพพื้นที่นะครับเนาะ ทีมงานล้านกล้าเราเองนะครับที่จะมาสร้างความมั่นใจเพื่อที่จะบอกว่าเนี่ยตลาดที่เรารับซื้อคืนนะครับในเรื่องของราคาเนี่ยเป็นกิโลกรัมนะครับและปลูกก็คือไม่ต้องกังวลว่าโอ้โหไม้ชนิดหนึ่งปลูกได้ตั้ง 3-40 ปีแต่ไม้ฮวงโฮลี่นะครับ 10-15 ปีนะครับก็สามารถปลูกตัดขายได้แล้วนะครับและที่สำคัญก็คือเรามีใบรับรองนะครับใบรับรอง พันธุ์พืชนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับรับรองโดยกรมวิชาการเกษตรนะครับที่จะสร้างความเชื่อมั่นว่าปลูกไปแล้วนะครับ ตัดขายนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับเพราะไม้ชนิดนี้เนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ในกฎเขาเรียกไม้ชนิดนี้ไม่อยู่ใน พืชห้องห้ามนะครับ58 ชนิดของประเทศไทยนะครับแต่ไปติดในบัญชีไซเตสนะครับของระหว่างประเทศแต่กระบวนการของการทำอนุญาตนะครับถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะครับทีมงานล้านกล้านะครับเราก็มั่นใจว่าการขออนุญาตตั้งแต่การนำเข้าเมล็ดนะครับการเพาะปลูกนะที่มีแปลงเพาะปลูกที่ขึ้นทะเบียนนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับและการที่จะส่งออกเรามีตลาดรองรับนะครับวันนี้ก็คือมีทางด้านคุณแชมป์นะครับที่เป็นนักการตลาดทางด้านต่างประเทศของเรานะครับที่จะมาช่วยนะครับในการแนะนำดูแลนะครับแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นด้านการตลาดเลยก็ว่าได้นะครับว่ากิโลกรัมละเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะครับเพราะมันแพงได้จริงๆนะครับ หลายๆเรื่องนะครับในเรื่องของพืชเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเราปลูกกันอยู่แล้วปลูกพืชอะไรต่างๆอยู่แล้วเพียงแค่เปิดโอกาสและสร้างทางเลือกใหม่ในการที่จะเอาไม้ชนิดนี้นะครับไปปลูกในพื้นที่อาจจะเป็น ปลูกผสมผสานกับไร่ตัวเองนะครับไร่หรือสวนนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องเอาไปเป็นแปลงขนาดใหญ่นะครับเอาไปที่สำหรับไปเป็นหลักประกันนะครับเงินออมแล้วก็สร้างความมั่นคงในอนาคตได้นะครับก็อยากจะให้ครูกิตินะครับฝากเกี่ยวกับความสนใจหรือผู้ที่ เขาเรียกว่ายังสงสัยในเรื่องของการปลูกไม้ชนิดนี้อยู่เนี่ยนะครับอยากจะให้พูดเรื่องของความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจให้หน่อยครับว่า มีตลาดแล้วก็ปลูกได้ง่ายนะครับการดูแลก็ไม่คือเรียกไม่ได้มีความซับซ้อนเลยนะครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีต้นทุนที่สูงในเรื่องของการปลูกพืชเหมือนชนิดอื่นๆนะครับ อ้อยปลูกแล้วนะครับมันสำปะหลังปลูกแล้วราคานะครับก็ตามปริมาณนะครับไม่เห็นราคาจะรุ่งนะครับแต่นี่คือโอเคระยะเวลา 10-15 ปีเนี่ยเราสามารถที่จะมีเงินออมและเป็นหลักประกันในอนาคตที่เป็นเงินก้อนให้เราเลยนะครับอันนี้ก็อยากให้ครูกิติฝากกับเกษตรกรและผู้สนใจหน่อยครับ
ฝากเกษตรกรนะครับ ชาวไทยนะครับ นี่คืออีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ไม้พวงหัวลี่นะครับ หรือพยุงไหหลำนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับที่ เกษตรกรไทยที่ควรเลือกนะครับมาปลูกเพราะว่า เป็นราคาที่สูง คุ้มที่สำหรับที่จะปลูกนะครับ10 ปี 15 ปีนะครับคุ้มทุนทีเดียว สำหรับเงินออมที่จะไปใช้ในอนาคตนะครับแล้วการปลูกนะครับการดูแลไม่ยากนะครับปลูกได้ทุกสภาพผิว พื้นดินปลูกได้หมดนะครับโตง่ายดูแลไม่ยากครับ อย่าคิดว่าปลูกแล้ว ดูแลยากไม่มีเวลาไม่ต้องห่วงครับ ปลูกง่ายดูแลง่ายโตไวครับ อีกทางเลือกหนึ่งครับ
ครับ ครับก็ขอบพระคุณครูกิตินะครับว่า อันนี้ก็คืออีกหนึ่งสวนนะครับหนึ่งสวนหรือหนึ่งแปลงสาธิตนะครับของทีมงานล้านกล้านะครับที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับในวันนี้อยู่ที่อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับหากท่านใดสนใจนะครับหรืออยากจะปรึกษาเรื่องของการปลูกพืชการขอใบรับรองอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับพืชชนิดนี้ก็คือไม้ฮวงหัวลี่หรือไม้พยุงไหหลำของเราเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อได้กับทีมงานล้านกล้านะครับ หรือนะครับดูที่เพจนะครับแล้วในคลิปต่อๆไปนะครับเราก็จะไปดูเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจเนี่ยนะครับปลูกพืชชนิดนี้นะครับมาอธิบายนะครับแล้วก็มาเป็นข้อมูลข่าวสารให้กับผู้ที่สนใจหรือเกษตรกรด้วยนะครับสิ่งสำคัญนะครับผมบอกก็คือว่าข้อมูลนะครับที่เราได้รับรู้ต่างๆเนี่ยนะครับเราพยายามจะต้องให้ข้อมูลให้เป็นข้อเท็จจริงนะครับเนาะบางทีไปฟังอะไรใครๆเขามาเนี่ยนะครับถ้ายังสงสัยอยู่ก็สามารถสอบถามมาที่ได้ ทีมงานล้านกล้าได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณครู
ครับขอบคุณครับ
กิติแล้วก็ทางทีมงานนะครับที่ได้มาเยี่ยมนะครับแล้วให้โอกาสเรามาดูนะครับสถานที่ของการปลูกพืชชนิดนี้นะครับว่ามีเกษตรกรนะครับ ลองสร้างทางเลือกนะครับไม้ต่างๆนะครับที่เราเคยปลูกไม่ว่าจะเป็นไม้ที่เป็นประดู่ใช่ไหมครับตะกูหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่เราเคยปลูกอยู่แล้วลองเปลี่ยนไม้ชนิดนี้ดูนะครับแล้ว ระยะเวลาการปลูก 10-15 ปีเนี่ยยิ่งปล่อยไว้นานลายยิ่งสวยราคายิ่งแพงจะแพงยังไงนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าลองไปดูเลยครับในตลาดต่างๆเนี่ยนะครับในจีนนะครับเนี่ยที่เป็นตลาดหลักเลยนะครับเราก็จะพยายามส่งเสริมและ ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับฝากติดตามนะครับทีมงานล้านกล้าในการ ประชาสัมพันธ์นะครับหรือว่าในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะและตลาดโลกนะครับในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ